สวัสดีครับ เพื่อนๆรายการจิบกาแฟคุยดาบ พบกับผมเหมือนเดิมนะครับ เอสุโขทัยจริงใจไม่สร้างภาพนะครับ โอเค ก็วันนี้วันที่ 28 กรกฎาคมไม่ใช่ผิดกันยายนบอลแพ้เมื่อคืนเบอร์เลยนะครับ 28 กันยายนเนาะ ก็จะเข้าเดือนตุลาใกล้หน้าหนาวแล้วแต่ก่อนจะหมดหนาวนี่ช่วงนี้พายุ บัวลอยมากันมั้งน้ำเหนือเยอะมากฝนตก มาหลายวันละนะครับ นี่ก็ค่อนข้างสายละ ก็วันนี้ไม่มีอะไรนะก็คือหมายถึงว่าไม่ได้มีดาบอะไรเข้ามาก็เลยหยิบดาบที่ ลูกค้าส่งมาบูรณะมาให้ชมเนาะดาบก็มัน ตอนแรกว่าจะไม่ทำ EP ละแต่ว่าก็มาพูดคุยกันนะ เจอกันพูดคุยกันทักทายกันทางคอมเมนต์ก็ยังดีนะครับ ก็มีดาบ สวยเนาะมาให้ชมหมายถึงว่ามันสวยทุกเล่มแหละเรามีอะไรบ้างอะไรเงี้ย มีมาให้ชม2เล่มวันนี้นะครับ แต่ไม่มีมาขายเนาะ งานวันที่ 12 ตุลาคมนะครับ ก็จัดที่อยุธยาเนาะในศูนย์ศิลปาชีพบางไทรนะครับ ก็หาง่ายๆเดี๋ยวจะ โปรโมท ให้รับทราบอีกทีหนึ่งนะครับเพราะตอนนี้ ทางศูนย์เขาขอไปทำ วิดีโอทำตัว โฆษณาแล้วก็จะส่งให้อีกทีหนึ่งนะครับเป็นทางการนิดนึงเพราะว่าเราไปใช้ในอาคารสถานที่เขาเนาะ ก็คนที่ มี ศาสตราวุธโบราณมีดาบโบราณก็ถือติดมาคนละ 2-3 เล่มนะครับมาพูดคุยกันในงานนะครับ หรือใครที่อยากจะมาซื้ออยากมาขายก็มาดูในงานได้นะครับมีพ่อค้าชั้นนำแนวหน้าของประเทศไทยมาเยอะ ทั้ง ศาสตราวุธโบราณทั้งอุปกรณ์เกี่ยวกับศาสตราวุธโบราณนะครับ ก็มีมาให้เลือกชมในงานงานก็มีตั้งแต่ 9 โมงเป็นต้นไปจนถึงประมาณ 4 โมงเย็นนะครับงานวันเดียวนะครับ โอเควันนี้ก็เนาะ อย่างที่บอกมาทักทายพูดคุยกันวันหยุด ก็ พักผ่อนอยู่บ้านบ้างบางคนก็ทำงานทุกวันนะครับ วันนี้ก็ ไม่มีภารกิจอะไรนะครับก็เลยเอา ดาบที่ไปบูรณะให้ลูกค้ามาให้ชม2เล่มนะครับนี่เล่มแรก อันนี้มีมาแต่ใบนะอันนี้ให้ชมเป็นแนวทางเนาะเผื่อว่าบางคนเขา อยากจะเล่นหาสะสมแล้วก็ เอาไปทำนะครับ อันนี้งานฝักนะงานฝักก็ รัดหวายลงรักนะครับ อันนี้งานด้ามก็เป็นงาน หลุบทองแดงเนาะ ด้ามไม้โมกนะครับ ด้ามเป็นไม้โมกเนาะนี่ไม่ใช่กระดูกนะเป็นไม้นะแต่ทำสีเหมือนกระดูกเหมือนงาเลยโอ้สีมือมาก อันนี้ก็เป็นหลุบทองแดงเนาะ ใบดาบเป็นใบ ดาบพม่านะครับ ข้ามเงิน อันนี้เป็นใบดาบใหม่นะ ก็แต่เป็นงานค่ำนะงานค่ำแท้นะหมายถึงว่างานค่ำเงินแท้แต่เป็นดาบใหม่เนาะ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าได้มายังไงนะครับแต่ว่ามีมาแต่ใบแล้วก็เอามาบูรณะให้นะครับ ก็เป็นงานบูรณะของทางเพจนะก็ บอกไว้ก่อนบางคนถามผมไม่ใช่ช่างนะก็คือผมรับงานมาแล้วผมก็ส่งต่อให้ช่างก็ เป็นคนดำเนินการนะ ก็จะบอกวิธีทำบอกขนบบอกว่าต้องการยังไงให้ออกมาตรงเนาะ คือการทำงานเนี่ยบางทีการบูรณะเราไม่จำเป็นต้องเป็นช่างเองก็ได้นะครับ แต่เรารับงานมาเนี่ยอย่างผมเนี่ยเป็นคนรับงานเนาะรับงานมาก็จะส่งต่อให้ช่างที่เราคิดว่าชำนาญ ไม่ว่าจะเป็นช่างเงิน ช่างหวายเนาะ เราก็จะหรือช่างตีใบดาบเนี่ยอยากได้แบบไหนก็จะส่งให้นะครับแล้วก็ได้งาน 100% นะครับ แล้วก็งานก็ รับรองถูกใจเนาะผมก็มีค่าดำเนินการบ้างนิดหน่อยไม่เท่าไหร่นะครับเป็นหลักร้อยนะครับ ก็คืออย่างน้อยเป็นค่า <laughs> จริงไม่ได้อะไรเลยนะ ค่าไปเลี้ยงนั่งกินกาแฟบ้างเลี้ยงกาแฟบ้างให้ช่างมีงานทำเนาะก็ส่งงานให้ช่างหล่อเลี้ยง เขาเรียกแล้วหล่อเลี้ยงองค์กรไปหล่อเลี้ยงไม่ใช่หล่อเลี้ยงองค์กรเนาะไม่ใช่ผู้บริหารเนี่ยมาคนละมาตร ให้มันหล่อเลี้ยงวงช่างไปให้เขามีงานทำตลอดแล้วก็มีคนสืบสานเหมือนกระดาบเล่มนึงให้มันเกิดเป็นดาบสมบูรณ์ขึ้นมาแค่นี้ผมก็โอเคละนะครับ สุขใจละนะครับ ในวงการก็ พูดคุยกันไปเนาะผมก็อยากเป็นคนเขาเรียกไม่ได้อยากเป็นคนขอเป็นคนตัวเล็กๆแล้วกันไม่ต้องมีชื่อเสียงไม่ต้องมีอะไรแล้วก็ไม่ต้อง ไปกำหนดทิศทางอะไรมากมายเนาะขอให้มันเป็นไปตามธรรมชาตินะในวงการนะครับแล้วก็ เรื่องดาบก็เหมือนกันเราก็ไม่มีสิทธิ์ไปเนาะ ถ้าไม่ใช่ของเราเองเนี่ยผมก็ไม่อยากไปฟันธงนะว่าอันนี้แท้ไม่แท้อะไรเงี้ยนอกจากเป็นดาบของคุณแล้วมาปรึกษาผมเนี่ยผมก็ให้ข้อมูลได้นะครับแต่ถ้าจะเอาดาบคนอื่นหรือจะเอาดาบคนนู้นคนนี้มาวิจารณ์วางตัวเป็นผู้รู้เนี่ยผมว่า มันยังไม่เหมาะนะในสำหรับตัวผมนะผมว่าผมไม่เหมาะผมไม่อยากไปวิจารณ์อะไรของใครนะครับเพราะอย่างดาบทุกเล่มเนี่ยมันมีทรงคุณค่าเหมือนกันเจ้าของเขารักเขาชอบขนาดไหนอะไรเงี้ยครับ บางที ของเราเราก็รักเราก็ชอบเนาะเขาไม่ควรเขาเรียกอะไร ถ้าเขาไม่ถามเนี่ยผมก็จะไม่วิจารณ์นะเดี๋ยวนี้ผมไม่นั่นละ หมายถึงว่าถ้าใครอยากพอรู้แนวทางเพื่ออะไรเนี่ยก็บอกได้นะครับก็บอกพอบอกได้นะครับแต่จะมาถามดาบเล่มนี้ซื้อได้ไหมอะไรได้ไหมนี่บางที ต้องพิจารณาด้วยตัวเองเนาะถามคนขายเขาจะเยอะ เล่มแรกก็เป็นประมาณนี้นะครับ ทุกวันนี้เรา มีแต่กูรู เป็นผู้รู้ไปหมดอะไรเงี้ยครับถ้าตั้งตัวเป็นผู้รู้ไปหมดแล้วก็ยังความรู้ไม่ถึงเนี่ยไปวิจารณ์ หรือว่าไปตัดสินไปแล้ว ว่าอันนั้นไม่ดีอันนี้ ดีอะไรเงี้ยบางทีอ่ะถ้าเราผมฟังคำอาจารย์ ท่านหนึ่งที่นับถือมานะ เขาบอกว่าการที่เขา พิจารณาดาบเล่มหนึ่งเนี่ย รู้ดาบเล่มนี้เป็นดาบทำเก่าเนี่ยแล้วเขาพิจารณาผิดไป แบบพิจารณาผิดจริงๆนะ เป็นดาบแท้พวกนี้มุดดาบ เขาเรียกว่า ดาบทำเก่าแล้วกันเนาะไม่ใช่เป็นดาบปลอมดาบทำเก่าแล้วเขาพิจารณาผิดไปเป็นดาบแท้เนี่ย ยังไม่เสียใจเท่ากับถ้าดาบแท้สักเล่มหนึ่งแล้วมีคนมาสวดแล้วเขาบอกว่าเป็นดาบปลอมเนี่ยคือมันเป็นการทำลาย ชิ้นงานทรงคุณค่าไปเลยนะชิ้นนั้นนะผมก็เห็นด้วยนะผมก็เลยไม่ค่อยอยากจะวิจารณ์อะไรใครนะครับ คือมันปกติแหมบอยท่าพระจันทร์เขายัง ซื้อพระเก๊แบบมาเป็นปิ๊บๆเนาะ มันต้องมีผิดพลาดกันบ้างแต่ว่าบางทีเรา ไม่รู้จริงอ่ะเราอย่าไปวิจารณ์อะไรเยอะนะครับ ผมก็ให้เป็นแนวทางนะส่วนมากถามว่าผมรู้แค่ไหนผมก็ มีความรู้ของผมเองระดับหนึ่งเนาะเพราะว่าปีหนึ่งเนี่ยผมก็ดาบ เอาว่าผมได้จับดาบ มากที่สุดใน คนหนึ่งแล้วกันในวงการเนาะที่ผ่านมือวันเนี่ย ก็ปีหนึ่งก็ วันละเล่มอ่ะพอได้อยู่ผมบอกได้เลยไม่ใช่พูดเล่นเลยนะครับ ก็อย่างน้อยเอาปีหนึ่งตีขั้นต่ำก็300เล่มอะไรอย่างเงี้ย มันก็ผ่านมานี่มันก็เป็นพันเล่มแล้วนะที่ดาบผ่านมือผมบางทีอย่างที่บอกบางทีผมไม่ได้บอกผมเก่งหรอกผมแค่จับดูผมก็ พอรู้แล้วว่าอันนี้มันดาบ ยุคไหนดาบทำเก่าไหมดาบ เขาเรียกอะไรอะ ดาบตีขึ้นมาใหม่ไหมนะครับคือสิ่งที่มันไม่เหมือนเนี่ยอย่างเล่มนี้นะนี่ดาบบูรณะคุณแค่จับเนี่ย มวลดาบน้ำหนักดาบอารมณ์ดาบ เนื้อเหล็กเนี่ยมันยังไงมันก็ทำปลอมไม่ได้คือแค่คุณจับมาเล่มนึงเนี่ยเมื่อจะอ่านดาบอย่างนี้นะ อันนี้ใบ อันนี้ผมเล่มบูรณะยังไม่ได้พูดถึงนะเนี่ยเป็นดาบโหนกลำพูนเนี่ยจับมาเล่มนึงอย่างนี้นะ เล่มนี้ใบยาว22 นิ้วครึ่งเลยนะครับ เนี่ยจับดาบมาเล่มนึงเนี่ย คุณตีใหม่ขึ้นมาเนี่ย อารมณ์กับ คุณตีใหม่ขึ้นมานะแล้วคุณก็ทำหวายมาทำด้ามใหม่ทำฝักใหม่แบบนี้นะแล้วประกอบขึ้นมาให้เหมือนกันทุกอย่างเลยนะ อารมณ์ดาบมันไม่ได้นะครับเนี่ยอารมณ์โบราณเนี่ยคืออารมณ์แบบ ที่เราเคยจับบ่อยๆจับแกว่งเงี้ยเพราะเราอยากรู้อารมณ์ดาบมันว่าน้ำหนักมันขนาดไหนคล่องมือไหมอะไรเงี้ยคือหนึ่งเนี่ยอารมณ์ดาบมันไม่ได้ช่างปัจจุบันเนี่ยมันยังตีเหมือนโบราณแบบ 100% อ่ะไม่ได้นะครับสองเนี่ยมวลเหล็กโบราณพวกเหล็กอย่างเงี้ย ความเก่าความอะไรเนี่ยมันไม่ได้นะครับมันก็จะเป็นเหล็กสมัยใหม่ถึงว่าคุณจะตีทบหรือตีอะไรก็ตามเนี่ยมันก็ดูออกนะ ผมก็บอกได้แค่นี้แหละนะครับบางทีเรา ไม่ต้องไปดูเยอะอะไรขนาด มากมายแค่จับดูแล้วก็ดูเนี่ย เพราะสิ่งที่ช่างปัจจุบันทำไม่ได้คืออารมณ์ดาบโบราณอารมณ์ สิ่วโบราณ ศาสตร์ของคนโบราณที่เขาทำมาตั้งแต่สมัยก่อนนะผมก็เลยแบบ เรื่องดาบเนี่ยก็เหมือนกับใครดูไม่แท้ถ้าผมดูแท้ผมซื้อผมพูดอย่างนี้แล้วกันพูดเหมือนบอยท่าพระจันทร์เลย <laughs> ถ้าใครดูไม่แท้แต่ผมดูแท้ผมซื้อผมไม่ถามใครด้วย โอเคก็ประมาณนี้เดี๋ยวมาเล่มนี้ก่อนเล่มนี้สวยมากนี่ ปลายโหนก ใบสวยมากเล่มนี้ก็เนี่ย หวายเหลือแค่นี้เนาะ เห็นไหมช่างผมทำหวายมีแค่นี้หวายเก่ามีแค่นี้ที่เหลือนี่หวายใหม่หมดเลยนะ อันนี้ก็ ทำหวายใหม่เนาะด้ามเดิมเนี่ยเห็นด้ามเป็นด้ามเดิมอยู่ บูรณะหวายเข้าไปใหม่นะครับลงรัก นี่ ใบก็ ใบโหนกเลยสวยเล่มนี้ใบสวยมากเป็นดาบลำพูนเนาะ โหนกลำพูนเนี่ย22 นิ้วครึ่งนะครับ งานฝากก็ยังมีเชือกเดิมมาอยู่เนาะก็เราเป็นงานอนุรักษ์อย่างเงี้ยผมทำแบบนี้ผมมีความสุขนะเอาดาบมาเล่มหนึ่งแล้วทำให้มันสมบูรณ์ขึ้นมาแล้วใครจะเก็บรักษาก็ว่าไปนะครับ เนี่ย เล่มนี้ลูกค้าก็ซื้อมาเป็นดาบชำรุดจากผมนะไม่กี่บาทแล้วก็ซื้อเสร็จเขาก็ให้เราบูรณะต่อเนาะ ก็บูรณะมาส่งมอบเนี่ย หวายก็งานแบบโบราณเลยนะคือ งานโบราณที่ใส่ใจคืออะไรก็คือหวายเนี่ยเวลาช่างหวายเขาทำเนี่ย เส้นหวายของเก่ากับของใหม่เนี่ยมันต้องเท่ากันขนาดเท่ากันเนาะ มันถึงจะเป็นงานที่เรียบร้อยอันนี้ก็ฝักเดิมนะเนี่ยฝักลำพูนเดิมเลย ยังมีหมุดเดิมอยู่อันนี้เขาก็ตอกไว้เนาะ กันหวายหลุด เชือกก็เชือกเดิมๆเลยนะครับเนี่ยก็พยายามเก็บรักษาของเก่าไว้ ก็เป็นอะไรที่มันสมบูรณ์เนาะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับก็ หลายๆคนที่เป็นคนรักของโบราณรักในดาบเก่าเนาะเราเป็นเด็ก เราเป็นผู้ชายอ่ะเราก็จะเล่นอะไรก็เล่นดาบก็เล่นปืนแค่นั้นแหละเนาะ มันก็ยังอยู่ในจิตวิญญาณและอยู่เก็บรักษาสะสมไว้นะครับ ก็มีคุณค่าทางจิตใจมานั่งมองนั่งอะไรครับอย่าไปทำเขาเรียกอะไรอย่าไปทำลายในทางไม่ดีเลยนะครับ วงการมันจะได้อยู่ มี บรรยากาศดีๆเนาะ โอเค ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็ มีอะไรทักทายพูดคุยกันเข้ามานะครับ แต่สัปดาห์หน้ามีของเด็ดบอกเลยว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะไปเชียงใหม่น่าจะได้ดาบกลับมาหลายเล่มอยู่ นะครับก็เดี๋ยวใครที่เป็นสายอยาก ได้ของก่อนวันงาน เดี๋ยวผมเอามา ทำ EP ให้ดูนะหวังว่าคงได้นะครับ เพราะเดี๋ยวจะขึ้นไปเชียงใหม่วันอังคารวันพุธเดี๋ยวจะไป หาของมาขายให้ <laughs> โอเคสวัสดีครับ